ครูขยับเข้าหาครับเสียมเตะขวาครับบองขยับข้อหาตู้เสียมถีบเจอก็จับครับฝองกรรมการครับกรรมการไม่ว่าอะไรครับโศกต่อนะครับบองขยับเข้าหาครับบองขยับเข้าหาครับเตะขวาครับไม่มีอะไรครับบองขยับข้อหาครับบองขยับข้อหา บองกรีรยาวาฟันศอกขวาครับไม่โดนครับเสียมหลบทันครับบองยังกยาพหาฟันศอกขวาไม่โดนครับเจอศอกซ้ายสวนเรียบร้อยเลยครับบองบองนอนนิ่งเลครับโอ้กรรมาก,การต้องเอามือพี่ครับโดนครับฟันศอกซ้ายเสียมบองล่วงเป็น นอนกองเยอะเลยครับดูนะครับโบหนอเรียบร้อยเลยครับบ่งเจอสายส่วนครับเจอสายส่วนครับู้ห